ไล่กอดคอไล่ตะบันไล่บี้เอาครับขวัญตระกูลนาวาจากมุกดาหารไม่ยอมไม่ยอมไม่เพาะไม่แพ้ไม่ยอมสบตาขายอย่างเดียวเริ่มจับเอาจับเอาไม่ยอมไม่ยอมไม่เพาะไม่แพ้ไม่ยอมสบตาขายอย่างเดียวเริ่มจับเอาจับเอาจับเอาเริ่มคอเอาแล้วครับสูสีขึ้นมาใครเป็นใครตอนนี้สูสีสูสีสูสีพี่น้องเอ้ย
อ้าว100 เมตรสุดท้ายเอาละว่าเอาละว่าเพชรมงคลชัยก็ไม่ย่นไม่ย่อขวัญตระกูลบอกว่าขอไปก่อนต่างฝ่ายต่างสับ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 ไหลไหลไหลเข้าทุนต่างฝ่ายต่างสับต่างฝ่ายต่างทะเลาะไม่เลิกหัวดีท้ายเปิดนะเว้ยต่างฝ่ายต่างคอนะจ้า
ขวัญตระกูลขวัญตระกูลนาวาเพชรมงคลชัยเพชรมงคลชัยขวัญตระกูลขวัญตระกูลขวัญตระกูลหนีแล้วหนีขวัญตระกูลหนีขวัญตระกูล
จี้ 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 จี้
ขวัญตระกูล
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 เข้า
เส้นชัย
เส้นชัย เอาละครับทำลายสถิติสอง